กับสวัสดีพี่น้องตะเวนเพนพี่น้องระวังเอาหยามาตะหวยบ่ทันเอาไม่ให้มันกินพี่น้องเอาหยาบมาให้มันกินป่ะแล้วก็ข้างหน้าก็ซืเป็นคู่เพรมันเพราะมันร่องข้อสวนนะจ๊ะพี่น้องมาตักน้ำให้งวดจ้าเนาะตะเวนเพนก็เลยบอกอานุไมาให้มันกินินะมาเลี้ยงแะให้กินแลโอเคก็สิเท่หยาหยาก็ไม่ได้หัดล่าง กินมักก็แห้งมัดเลยเด้อกกินเก่งค่ะพี่น้องพี่น้องหญ้าซิเบน่าหญ้าพักทองขั้วทถองหัวอกินอืมอืมให้ผัดหัวหน่อยไปได้โอ้น้ำนักกรบบ้าจนมดพี่น้อง ก็แค่ต ok ักเต็มนะฮะหมดเลยตักหายมือหนึ่งมดเดี๋ยวแค่เนื้อสาอะไรก็อยู่เข้มๆข้มเลยนาะตักน้ำสามาถกใส่พี่น้องก็เลยเอาขูมาหาบเดี๋ยวไปเบิ่งกนเลยบนทางพี่น้องป่าก็ล่ายรน้ำเลืกอิลี่ได้พี่น้องเลยแล้วจ่ออาหลอดใหญ่มาดูดแบบเลืกเลืกเล่าวาซีเห็ดสาโนให้เลี้ยงป่านะพี่น้องก็เลยบ่าน้ำถ่วมพี่น้อง มันอยู่มัดแหลงมัดปีน้ำพี่น้องต่ว่าขั้นสีกิสิตักน้ำก็ได้พี่น้องอืมตักเต่ละขุขึ้นมาเนาะเพราะว่าหยาดพี่น้องน้ำมันเลิกแหงเนาะเอ็มบอบอกกะให้น้องกุกมาหนักเวลามาถักหนักยังไงยาแบบมันโมหูมันสิกขีดว่าหนักให้หน้าหรือว่าหนักตื่นตื่นหนพี่น้องเลยซขแค่อยากหายอยากหายได้เวลามัน ตักตะกินไม้ยางไม่น้ำมนไงเพราะว่าสัแค่ยามโต๊ะพี่น้องอ่าแล้วีนกระดาษหนามนะพี่น้องไปกันเลยไปถอกใสกระบะกันเลยพี่น้องลองสักแค่กระซิบบวขาวไปทั้งหัวเนาะเพราะว่าขาวคั้นไข่แล้วงัวมันอยากออกเลยพี่น้องกระซิบถอดย่ด้านเนาะ ซีน่ะหาบน้ําเข้าสวนแน่แล้วก็เอาให้งูกินแน่นะพี่น้องโอ้ตีนี่บ่จอยก็บ่จักสิวาเนาะพี่น้องเนาะออกกําลังกายดูหลายแค่ตักเต็มกระบเลยจ้าเนาะแค่กระมือเอาก่อนพี่น้อง้ยแดแงคักหญ้ากินะกินะเนาะพุ่นน่ะกินะอยู่ พี่น้องเอยแม่บาได้ล่องหวยมือหนึ่งเบิ้งรูปบมเมนต์ใล่องมือหนึ่งตอนแรกมาได้ล่องลงแต่มือสาวพี่น้องยินคาวว่าลองมาอาบน้ำหวยพี่น้องน้องกุ้งในหนอยก็ยังจักมาดินน้ำหวยขี้ตวแม่อิดว่าสิไปแก้มกระทันอยู่หวยเพะนั้นเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยว่าสิเห็นเพิ่อนอยู่หวยบ่เนาะกอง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  Con ơi con nuôn con má mẹ Đi làm đi lý phải không Vô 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 khuẩn trụng cái nhiều Ăn ưỡi hót xuống nhờ Má nó má nó khuẩn khuẩn tì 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 mấy hồ lên nạm lọt พวกว่าโหพวกเลยนน้อันนี้มันม่ต้องน้ำตายตีหรอเลิหัวแตกบ่หัวแตกบอนั่นนั่นเจ็บบอนั่นนั่นเจ็บบอนั่นนั่นนั่นดอกซาวแค่ก็เอาขี้แกบมาเผาเนาะขี้แกบก็นี่กระสอบเป็นจ้านี่ เอามาเผาใส่ของปูของฟังตเตรียมน้ำมาฮดผอมซับใดอยังป่าในพี่เ้ยมาว่าว่าสิฮด่าที่ว่าขีดแกบที่สแกะเผา,าแล้วบ่อไ้ฮดเนาะมันไหม้ไปท่านแห้งไป่น้ะะะาะสแคะกับสิปอานมใหงอ่วนเนาะกับอที่ว่าใหเข้าเจ้า ที่ว่ามันออกรูปมากมันก็เป็นแพ้นะพี่น้องห้ยคาเจายังเขอิอนวะยังออว่าก่นเลยยังสะแขกกับโบหูคําเปลมันเนาะาในแพ้มันก็ยุบแล้วสะแขกกับิไปอ่าย่อค่ายนะเพียงเนาะย่อค่ายว่ซีิมียั้งเน้ะนะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยพี่น้องย่อค่ายก็คือแบบข,า,ขายเฮ้าแบบไปเป่าไปยังย้งอะไรแบบเทาหายดีเฮาก็ย่อค่ายนะเพียงเนาะว้าแนากาอยังเน,นาะอันไป ยวสแคสิพาพี่น้องไปเนาะแล้วก็แวะไปเอานมให้งัวเลยไปย่อข่เขาเจเลยทางเดียวกันเนาะแล้วก็ซีไปเอาเกลือไปหดน้ำเฟื่องกันเลยจ้านาอพี่น้องย่อ่ายงัวที่ว่ามันออกลูกมาบม่มวนเนาะเอาบอม่มมันเป็นแพ้หม่องที่าสองคอดมบันเลยเนาะมันลูกมันหลยนี่นอกกะซิมีเหลาา่าพว่าเพิ่นขายเพิ่นมีเหล่าเนาะ ก็มิเทียนหาคูแล้วก็เงื่อนแ้วแต่เห้าชิซัยเนาะอีแมวพักกาส่สามสิบพันกีบ 30, จ้าเนาะแล้วก็สิเป็นยาซองหน,นึ่งเนี่ยแล้วก็เป็นดอกไม้พี่น้องนี่นั่นเ่เน,นาะดอกไม้เดี๋ยวสแกก็สิมาใส่มือสาวถือไปเลแตาบาเราบุยเนาะพอใหญ่ระบุยเนี่เกือพี่น้องอาสิไปฮดเฟืองเนาะอันนี้กระนมองไป ไปก <it concealed them now> ันเลยจ้าสซเอาของฮดพักกันที่ของฮดพักจ้าได้ยุติบาประวนนี่พี่น้องอุปกรณ์กับซิมีอยู่สัมในพี่น้องกองปูเนาะเอาเกลือใส่เอาน้ำใส่แล้วก็ให้เกลือละลายแล้วก็ฮดเลยจ้าพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งไปสิมเบิ้งกันเลยเหยาไปไหนไงกินซีซ่าแล้วอ่ะคอยหยบไปนักไงเนาะอ่านะครับจ้าไงโอเคมาฮดงูอะไรพี่น้องปลาสกอนอื่นสแปร์กับซิไปตักน้ำในซากันเลย Hoa oh, hoa, nắm, mặc cả lượm bốc rồi you know, hôm nay. Bun yaki em. Bun vô pha loo, mana. Bun hên thong kuơ, đi. Ah, ah, dìa xe hai kin tech noise, sender. Oi, yaki em. Ugh. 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 เกลือลงไปเลยนี่สนามก่อนพี่แค่กอามือคนเลยค <c oughs> นให้เกลือมันละลายให้เกลือมันแตกในพี่น้องอุ้ยนี่ก้อนบักใหญ่ไหมอ้าออกมาได้จะได้บัณฑิตออกมาได้เสยพี่น้องบาดิเอออยากกินเดี๋ยวอันมให้กินกับพี่นึ่ง อ่านั่นดิแต่ก่อนมันแห้งนั่งอย่างนั้นอ่าตกจับปากมันพี่น้องแข็งสีด้เนาะเอ้ยแดดออกพุนจืดแลนหวนติเพิ่นจืดเพิ่นแดดออกเนาะสะแค่กระสีได้เอาแม่มันออกมาเหย็ดขาเหย็ดแขงก่อนพี่น้องเหย็ดแขนเหย็ดขาพี่น้องเอ้ยตะเวนก็ดีตะเวนแดงก็สีตกะเลยเนาะหยาดงัวหน่อยมันแลนไปแล้วเห็นไ อยากเอาออกแน่บ่อยากเอาออกเนี่ยเนาะสังกาสังเกิงเนี่ยกาเอามันออกก่อนจักหน่อยพอได้หลอดงัวตอนนี้ขาหนามพี่น้องง่วนหน่อยคือสีขาวไดายพันหลอดออกไจเซยไหมคุเธือบ่เคยเห็นพันหลอดออกาใจเถื่อเป็นเห็นงัวนตัวอื่นมากมีจืดสช่ไหบ่ได้ต้องไปมาเสือก่อนพี่น้องอยามันออกตอนนี้สักแค่ก็เอาออกมาหนอกแล้วเนาะนานจะสันติชี่ิตน้องขยันขึ้นไปครับงัวเขาเลยเน่ย ุคนน่ะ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 เกินสิฮะโอ้ยมันจืดขนาดกัวหน่อยมันยังจืดเลยพี่น้องแรนหวนถีบเนาะมันจืดมันจืดมันได้ออกมากไหมอ่ะสะแคกสิเอาเกลือไปใส่กับเฟื่องกันเลยจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งเนาะสะแคกสิดึงเฟื่องมากเท่านี้ก่อนพี่น้อง สกแคก็ดึงมาได้ซ้ำานึงนงน้ำเนือกเนาะขืนวัวไว้พี่น้นองให้ก็มาหดน้ำเกลือสิเลยเนาะมันสีนัวๆเฟืองมันกินพี่น้องโอเคสเคก,กับอีต้นมันอยู่พี่น้องแต่ว่าหาเวลาให้เอายาให้มันกินมนกากะได้มือละหน่อยพี่น้องในมือละสอบได้มือก็ฝ่าวเนี่ย เนี่ยในกระขามเพ่นจังหันอีกเด้พี่น้องเรียนเบียกนันเบียกหนิเนาะสักแค่ก็ตักน้ามาให้มันก็พี่น้องได้คล้ายหัวแน่นหนิ่ลยที่จะเอาถังนี่มาอันหนึ่งตี่ไปผ้าขาวคอกเลยพี่น้องคลอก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  ไ่อยากข้าวพี่น้องไปเลานี่เนี้ยเอาออกมาข้าวหนึ่งก็ได้จะว่าไปเลาไปข่าวคอกก่อนนี้อืมคอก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 ได้ปอยออกข้าวหนึ่งเพลนหมูหลายปะไปหาโมเพื่อนอะารผูกซุ้มหันไหลมานักเพื่อนตีคอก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 แดงคอกคอกแดงแดงแดง

เดงเดงเฮ้คขอกคอขอกดงคอก้อโอ้ยสมดายอยู่ก่อน่ะบอยากป้าไม่อยากข่าวอกอขคอกคอโอ้ยบเจอขอบวานนี่คอขคอกคอเอ้อขาปะหาแม่โอ้ยจดคำนะพี่น้องเ้ยโอ้ยอุตสาปล่อยไนตกคีตะแบนเด็กนี่จนโตจนมืด่ะ ไม่ใหญ่สิวนะแล้วโอ้ไปจะได้น้อสมยัยจะมาคำแล้วท่านเห็นมาสิวนะอัดพกะตูกับพี่น้องเลยน,นันน่นนั่นนั่นอย่าให้จิงสันอย่าสิมาอีกน,นั่นนั่น